อืม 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 อ่า
แล้วเราก็จะกลับบ้านนะครับ
อืม อืม
ตัวแทนที่รู้ถึงว่าอพม.ปทุมธานีมีศักยภาพนะครับมากันครบหมดเลยผมดูแล้วดูหน้าแล้ว มากันครบหมด
พอดีก็มีหนังสือของ อำเภอ
ฮะ
บอกให้มารับถุงยางชีพเพื่อไปแจกจ่ายกลุ่มคนเปราะบาง
อ๋อแสดงว่า
แต่ไม่ผ่านกลไกที่ของอพมในพื้นที่ไงเราอยู่กระทรวงเดียวกันไงแล้วหนังสือเขาบอกว่าจากหนังสือฉบับนั้นนะคะ
ผ่านตรงนี้ อ๋อ
อ่า
ท่าน
คือประเด็นคือไม่ผ่านตรงนี้ใช่ไหมไม่ผ่าน
ใช่ควรจะผ่าน
โอเค ได้เดี๋ยวผมจะประสานให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับเรื่องนะครับเพราะว่าเยอะแยะเลย
โอเคค่ะ คือทุกคนก็เป็นห่วงว่า
อ่า
จะไม่มีเลขที่รับอะไรอย่างเงี้
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร
ยนะคะ
อ่า
ครับยังไงผมดำเนินการให้ผมเป็นผู้บัญชาการศูนย์ดำรงธรรมที่นี่นะฮะจะรับเรื่องแล้วจะประสานเรื่องให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ถ้าประสานเรื่องได้อยากให้แกนนำทั้ง7อำเภอลงมาพูดคุยกันซิว่าทำไมพมจ.ไม่ใช้เครือข่ายของกระทรวงพม.
อืม
นี่เขาไป
ทำเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือที่ผ่านมานะคะ
อืม
เรามีอพมในทุกอำเภอ
ครับ
ตำบลและก็หมู่บ้าน
ครับ ครับ
ตาม นโยบายของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ต้องการให้มีอพมเต็มพื้นที่เต็มแผ่นดินเพื่อจะเป็นตัวแทนของกระทรวง
ครับ ครับ ครับ
ช่วยดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบาง
อืม
โดยของเราใช้คำว่าชี้เป้าเฝ้าระวังเชื่อมประสานสู่การแก้ไขสังคมไทยไม่ทอดทิ้งกัน
ครับ
แต่พอที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเข้มแข็งมาก
อืม
แล้วช่วยกันทำแต่พอถึงวันหนึ่งมีถุงยังชีพ
ครับ
ก็ไปเจอหนังสือของนายอำเภอค่ะ
ครับ
บอกให้มาเอาที่สำนักงานพม.
อืม
โดยที่คนในพื้นที่เขาไม่รู้เลย
อืม
เสร็จแล้วเขาก็จะให้ประธานเป็นตัวแทนทุกอำเภอ พี่น่ะไม่สามารถไปยืนอยู่ข้างผู้ว่าได้โดย
อืม
เคสไม่ได้รับการคัดเลือกจากพวกเราหรือไม่ได้การคัดสรรจากพวกเราคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆ
อืม
อยากให้กระทรวงพม.
อืม
หรือพมจ.ใช้เครือข่ายอพม.ในพื้นที่
อืม
ช่วยกันทำงานเพราะว่าทุกคนก็ไม่รู้เมื่อพมจ.ไม่รู้จักอพม.แล้วใครมันจะไปรู้จักล่ะคะ
ครับ อืมก็เลยวันนี้มาเลยมายื่นหนังสือ
ก็วันนี้ก็ต้องมาเพราะว่าการที่เราจะสร้างอพม.ให้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
งบประมาณในการดูแลอพม.
อืม
หรือการ อบรมอพม.เหมือนไอติมหนึ่งแท่งกว่าจะมาถึงมืออพม.เหลือแต่ไม้แล้วค่ะ
อืม โอเคครับ
ค่ะ
พวกเราอ่ะ ส่วนมากที่จะรู้พื้นที่รู้บริบทของพื้นที่ว่าเป็นยังไง แต่ถ้าไปให้ตรงนั้นมันจะกลายเป็นพวกมึงพวกกูไอ้คนที่แย่จริงๆอ่ะมันก็แทบจะไม่ได้ มันเป็นระบบ
กระทรวง
ระบบว่านายฝากกันได้เลยเหรอผู้ยากไร้อ่ะมันฝากกันได้ไหมคะเขาก็อยากจะ
ไม่ทุกคนมี
ย้ำตรง
ตามข้อเท็จจริงนะ
แล้วของนี่กลัว
คิดว่าฝากได้ก็อยากจะฝากไว้ให้บ้างนะคะ
ไม่ตรงจุดกลุ่มเปราะบางนะ อาจจะไปแจกจุดอื่นไปที่ไม่ใช่จุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้